นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำทัพนักข่าวจาก ห้า จังหวัดอีสานใต้พบปะกัมพูชาที่ชายแดนพระวิหารค่ะ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำคณะสื่อมวลชน ห้า จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยกัมพูชา ด้านเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษภายใต้ชื่อกิจกรรม ตุ้มโฮมเยี่ยมชมสัตตโสม สื่อมวลชนอีสานใต้บ้านเฮาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในวันนี้ได้นำคณะสื่อมวลชนไทย เข้าพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาสัตตโสม ทางด้านทิศตะวันออกของเขาพระวิหาร เพื่อเยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาต่อมาได้นำคณะสื่อมวลชนไทย เดินทางไปยังบริเวณจุดประสานงานช่องตาเท่า โดยมีการจัดกิจกรรมพบปะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารไทยและกัมพูชา โดยฝ่ายกัมพูชามีพลโทอูนาริน รองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ สาม พร้อมคณะ ได้เดินทางมาพบปะระหว่างกันนอกจากนั้นคณะยังได้จัดการแข่งขันกีฬาสองชนิดด้วยกันได้แก่ กีฬาเปตองและกีฬาวอลเลย์บอล ระหว่างไทยและกัมพูชา และมีการนำเมนูอาหารเด็ดจากทั้งสองชาติ มาแลกเปลี่ยนและปรุงสด ร่วมรับประทานร่วมกัน โดยเมนูอาหารที่ฝ่ายไทยนำมาก็ประกอบด้วย ส้มตำ ผัดผัก แกงเขียวหวานไก่ และไข่เจียวเป็นต้น ส่วนทางด้านฝ่ายกัมพูชาได้มีการล้มวัวและนำมาทำเป็นเมนูอาหารวัวหัน หั่นสดๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดซึ่งรสชาติของน้ำจิ้มจะออกรสชาติคล้ายๆกับหลนเต้าเจี้ยวซึ่งได้รับความสนใจจากคณะที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากแห่ชิมและถ่ายรูปกันอย่างคึกคักซึ่งเมนูดังกล่าวถือว่าเป็นเมนูพิเศษที่เมื่อมีแขกบ้านแขกเมืองมาเยือนจะต้องนำเมนูนี้มาต้อนรับเพราะถือเป็นงานใหญ่ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานทั้งนี้การเปิดช่องตาเท่าชายแดนไทยกัมพูชาให้ผู้สื่อข่าวได้เข้าเยี่ยมชมและร่วมกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ในครั้งนี้ถือว่าในรอบ สิบสาม ปีหลังเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาขณะที่พลตรีณศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเปิดเผยค่ะว่าการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นเราประสานและดำเนินการมาโดยตลอดทุกระดับตั้งแต่ฐานปฏิบัติการของแต่ละหน่วยมีการกินข้าวด้วยกันเดินลาดตระเวนด้วยกันมีการฝึกร่วมกันอันนี้เป็นกิจกรรมการประสานความร่วมมือระหว่างกองกำลังสุรนารีกับกองบัญชาการสมรภูมิรบที่หนึ่งปกติเราก็จัดกันทุกปีเพียงแต่ปีนี้เราเชิญสื่อมาร่วมด้วยอยากให้สื่อมาเห็นส่วนเรื่องการตัดโซ่เปิดประตูเหล็กเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทเขาพระวิหารนั้นตอนนี้ในระดับพื้นที่ได้มีการพูดคุยกันดีและต่างฝ่ายต่างต้องการเปิดประตูให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมปราสาทเขาพระวิหารแต่ขึ้นอยู่กับระดับผู้นำประเทศทั้งระหว่างไทยและกัมพูชาพูดคุยกันว่าจะมีแนวทางเปิดหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ ด้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอราศีสไลยจำนวนหนึ่งครัวเรือนค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณบ้านเลขที่ สอง บ้านดอนไม้งาม หมู่ที่ หก ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจจำนวนหนึ่งครัวเรือนโดยมีนายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นางสุเพนนีคำเอี่ยมอายุ หกสิบแปด ปีเป็นเจ้าของบ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีรายได้ ห้าพั พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน โดยรับจากเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาท และรับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเงิน สามร้อย บาท มีสมาชิกในครอบครัวพักอาศัยอยู่ร่วมกันจำนวน เก้า คน โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ได้เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้น ในบริเวณบ้านเลขที่ สอง บ้านดอนไม้งาม หมู่ที่ หก ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ทำให้ที่อยู่อาศัยประจำได้รับความเสียหายทั้งหลัง และทรัพย์สินอื่นๆ มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้า บาท ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด การได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยอย่างยิ่ง โอกาสนี้ค่ะ หน่วยงานราชการและภาคเอกชนอาทิ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภอราศีสไลย ส่วนราชการระดับอำเภอ ตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต่างได้ร่วมมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมครบรอบ ห้าสิบห้า ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่วัดบ้านเพียนาม ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และมอบเกียรติบัตรผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด รวมพลังอช สานพลังแก้จน และพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น การมอบถุงยังชีพ วัสดุฝึกอาชีพ เมล็ดพันธุ์ผัก ต้นมะพร้าวน้ำหอม และต้นมะนาวแป้นพิจิตร ให้กับครัวเรือนเป้าหมายตามข้อมูล ที พี แมป จำนวน ห้า ครัวเรือน การจัดแสดงนิทรรศการแสดงผลงานผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมปลูกต้นไม้ ทำความสะอาด และทำบุญถวายภัตตาหารเพลทั้งนี้เพื่อแสดงพลังสมัครสมานสามัคคีของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช และอาสาพัฒนาชุมชนในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมอาสาพัฒนาของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกำชับการขับเคลื่อนวาระเกษตรบูรณาการต้องย่อยความรู้ด้านวิชาการให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้ผลจริงค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าที่ห้องประชุมสถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดได้หารือส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกอบด้วยสถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อผนึกพลังร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาด้านการเกษตรและส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ภายใต้การน้อมนำศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปฏิบัติภายใต้การอนุรักษ์ดินดีน้ำดีชีวีเกษตรมีสุขโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กำชับทุกส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องทำการย่อยองค์ความรู้ด้านวิชาการเกษตรมาถ่ายทอดให้เกษตรกรหรือคนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายที่สำคัญต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงโดยอาศัยช่องทางสื่อต่างๆที่เหมาะสมเข้าถึงได้ง่ายและรับรู้ได้อย่างกว้างขวางเป็นต้นว่าการขุดสระเพื่อเป็นแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋วขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรเพื่อให้เกษตรกร ลูกบาศก์เมตรเพื่อให้เกษตรกรมีแหล่งน้ำทางการเกษตรที่เพียงพอซึ่งปัจจุบันเกษตรกรร่วมโครงการน้อยมากเนื่องจากห่วงว่าต้องเสียพื้นที่ทำนาขณะเดียวกันการสนับสนุนปัจจัยการผลิตทางการเกษตรเช่นว่าต้นพันธุ์ปุ๋ยน้ำหมักต้องมีการสอบทานและวัดผลว่านำไปใช้จริงและเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงหรือไม่สำหรับการส่งเสริมเพิ่มช่องทางการตลาดผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเน้นย้ำว่าต้องส่งเสริมให้เกษตรกรมีการปลูกพืชผลเศรษฐกิจให้มีคุณภาพผ่านรับการรับรองมาตรฐานที่สำคัญมีการสร้างแบรนด์ของตนเองให้เป็นที่รู้จักและจดจำได้ง่ายโดยบูรณาการสถาบันการศึกษาและภาคีเครือข่ายเอกชนมาร่วมคิดร่วมสร้างเพื่อสร้างให้เป็นอัตลักษณ์เฉพาะสู่การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญต้องสนับสนุนการรวมกลุ่มการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพและสร้างช่องทางการตลาดสินค้าทางการเกษตรให้มากขึ้นโดยบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อสร้างศักยภาพด้านการตลาดให้เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ และขนส่งจังหวัดศรีสะเกษจะประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยกรณีเฉพาะกิจ เจ็ดสิบแปด หมายเลข ห้า หมวดอักษรค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ห้องสีพันธาโรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายชัยยงเมธาสุรวิทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดการประมูลเลขทะเบียนรถเลขสวย กรณีเฉพาะกิจของสำนักงานขนส่งจังหวัด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนและผู้สนใจเข้าร่วมประมูลทั้งนี้จังหวัดศรีสะเกษได้นำหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยทำการประมูลเป็นการทั่วไปแล้ว แปด ครั้ง นำเงินรายได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เป็นเงินกว่า แปดสิบสาม ล้านบาท สำหรับการจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยของจังหวัดศรีสะเกษครั้งนี้เป็นกรณีเฉพาะกิจใน ห้า หมวดอักษรได้แก่ กไก่จอจานกไก่ชอชิง กไก่ต่อเต่า กไก่ทอทหาร และกไก่นอหนู รวม เจ็ดสิบแปด หมายเลข ซึ่งเป็นกลุ่มหมายเลขที่ผ่านการประมูลไปแล้ว แต่ผู้เสนอราคาเดิมไม่ชำระค่าหมายเลขภายในกำหนด จึงต้องนำออกประมูลใหม่ ทั้งแบบเสนอราคาต่อหน้าและผ่านระบบออนไลน์ โดยถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์ นางรุณยุภาวิเศษสรรขนส่งจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าลักษณะของแผ่นป้ายทะเบียนเป็นภาพกราฟิกที่มีสีสันสวยงาม แสดงถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดศรีสะเกษ คือรูปภาพสถูปคู่ณผามออีแดง ทุ่งข้าวและดอกลำดวน ควรค่าแก่การเป็นเจ้าของ โดยการจัดประมูลในครั้งนี้ ห้า หมวดอักษร เจ็ดสิบแปด หมายเลข อยากให้เป็นความโชคดีของผู้ประมูลได้ และไม่เป็นภาระที่หนักมากแก่ผู้ชนะประมูลคนก่อน เพราะหากราคาประมูลใหม่ที่ชนะมีราคาต่ำกว่าราคาเดิม ผู้ที่ประมูลชนะคนก่อนต้องจ่ายเพิ่มในส่วนต่างที่เกิดขึ้นถึงอย่างไรก็ตามการประมูลครั้งนี้ไม่ได้ตั้งเป้าหมายแต่อย่างใด ซึ่งข้อห่วงใยคือขอให้ผู้ขับขี่ทุกคนใช้รถอย่างปลอดภัย ใส่ใจวินัยจราจรและอย่าประมาท โดยยอดการประมูลหมวดอักษรกอไก่จอจานจำนวน หก หมายเลข เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หมวดอักษรกอไก่ชอชิงจำนวน สิบสาม หมายเลข เป็นเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หมวดอักษรกอไก่ต่อเต่าจำนวน ยี่สิบห้า หมายเลข เป็นเงิน สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาท หมวดอักษรกอไก่ทอทหารจำนวน เจ็ด หมายเลข เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หมวดอักษรกอไก่นอหนูจำนวน ยี่สิบเจ็ด หมายเลข เป็นเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท โดยเลขที่มีราคาสูงสุดคือกอไก่ชอชิง แปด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  ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และเลขที่มีราคาต่ำสุดคือกอไก่ต่อเต่า ห้าห้าหนึ่งหนึ่ง กอไก่ทอทหาร สามศูนย์สามศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยมียอดประมูลรวมทั้งสิ้น สองล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก